เสียงสั่งจิต ดึงดูดเงิน และโชคลาภก่อนนอน โปรแกรมจิตใต้สำนึกก่อนนอน ผ่อนคลายให้หลับสบาย และช่วยเสริมพลังให้กับร่างกาย ได้สดชื่นในเช้าวันใหม่ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย เหลือเฟือให้กับชีวิต ก่อนฟังควรเตรียมตัวเข้านอน ปล่อยวางภารกิจทั้งหมด ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ตอนนี้คุณปล่อยวางภารกิจของวันนี้ลงแล้ว ชำระร่างกายสะอาด พร้อมแล้วสำหรับการนอน ให้คุณเข้านอนในท่าที่สบาย นอนบนที่นอน อันแสนอบอุ่นของคุณ ฟังเสียงสั่งจิตนี้ ระหว่างฟังให้มีสติรับรู้ตามเสียงนี้และผ่อนคลายร่างกาย ทำจิตใจสบายๆ คุณอาจจะพูดตามในใจ แล้วปล่อยให้ร่างกายหลับไปเลย ปล่อยให้จิตใต้สำนึกได้ทำงาน ได้รับโปรแกรมนี้เข้าไป หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ปล่อยใจสบาย ปล่อยร่างกายสบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกายของคุณ ให้เอาสติมาตามรู้ที่ร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ผ่อนคลาย รู้สึกโล่ง เบาสบาย ตัวเบาสบาย ไร้ความเครียด และความวิตกกังวล ทำความรู้สึกถึงความสุขของตัวเอง ระลึกถึงความสุขของตัวเองก่อนนอน วันนี้ได้ผ่านเรื่องราวอะไรมา ให้ระลึกถึง ขอบคุณร่างกายทุกส่วนที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ให้ระลึกถึงความสำเร็จ ความสุขในวันนี้ แล้วพูดกับตัวเอง ฉันชื่นชมตัวฉันเองที่ประสบความสำเร็จมากมายในวันนี้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบกับคนดีๆ ได้พบเหตุการณ์และโอกาสดีๆ ขอบคุณความสำเร็จที่ได้รับในวันนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อหนุน ส่งเสริมให้ชีวิตของฉันได้รับโอกาสดีๆ การงานราบรื่นประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณการงานที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณทุกบทเรียนในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้อีกในวันพรุ่งนี้ และวันต่อๆไป ฉันดีขึ้น สำเร็จมากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต ขอบคุณทีมงานที่เก่งและน่ารักของฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้บริการของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ฉันขอบคุณตัวเองที่มีร่างกายแข็งแรง และอุดมสมบูรณ์ในวันนี้ และทุกๆวันที่ผ่านมา ขอบคุณตัวฉันที่มีสมองอัจฉริยะอันยอดเยี่ยม ขอบคุณหัวใจอันกล้าแกร่งของฉัน ที่เป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจ และเป็นคนที่ลงมือทำทันทีทุกเวลา ขอบคุณพลังแห่งการโฟกัสของฉัน ฉันโฟกัสในสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันมีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันเป็นมหาเศรษฐี ขอบคุณความร่ำรวยมหาศาลที่อยู่ในทุกอนูเซลล์ของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เจริญก้าวหน้า เติบโตอย่างดีเยี่ยม ทำให้ฉันมีรายได้แบบ Passive Income มีอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา ขอบคุณ คืนนี้ฉันหลับสนิท และหลับลึก หลับฝันดี เพื่อให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์และร่างกายของฉันได้ซ่อมแซมตัวเอง ได้สร้างเซลล์ใหม่ เพื่อให้ร่างกายของฉันแข็งแรง สุขภาพดี ขอบคุณสมองของฉันที่ทำงานอย่างทรงพลัง และมีความจำที่ยอดเยี่ยม มีความเป็นอัจฉริยะ ชาญฉลาด ขอบคุณสมองของฉันที่มีพลังแห่งการคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียสร้างสรรค์ในการผลิตผลงานที่ยอดเยี่ยม มีการคิดวางแผนและบริหารจัดการด้านการเงิน การงานและการใช้ชีวิต รวมถึงการตัดสินใจของฉันได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆทางธุรกิจในวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสมากกว่าคนอื่นเสมอ ทำให้ฉันได้รับเงินล้านมากกว่าคนอื่น และรวดเร็วกว่าคนอื่นเสมอ จักรวาลช่วยฉัน สนับสนุนฉันตลอดเวลา ที่ทำให้ฉันก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มองเห็นโอกาสดีๆอย่างรวดเร็ว ขอบคุณจมูกของฉันที่สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ปราศจากเชื้อโรคและสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเข้าร่างกาย ขอบคุณระบบทางเดินหายใจที่ทำให้ฉันได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของฉัน ขอบคุณการมีชีวิตของฉันในวันนี้ ขอบคุณหูของฉัน ที่ได้ยินได้ฟังแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หูของฉันเลือกที่จะรับฟังแต่สิ่งดีๆเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนภายในของฉันที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมในวันนี้ ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และทรงพลัง ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนทำงานสัมพันธ์และสมดุลกันเป็นอย่างดี ขอบคุณการทำงานที่ทรงพลังของร่างกาย ฉันมีใบหน้าและร่างกายทุกส่วน อ่อนเยาว์ ดูดี มีออร่า ขอบคุณตัวเองที่มีวินัย ขอบคุณตัวเองที่มีความรับผิดชอบ ขอบคุณตัวฉันเองที่รักและเห็นคุณค่าของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยม และเธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณนะ ที่เธออยู่ข้างฉันตลอดเวลา ขอบคุณหัวใจตัวเองที่แข็งแกร่ง ยืนหยัดในการทำสิ่งดีๆ และเป็นประโยชน์ต่อผู้คน และเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดต่อตัวฉันเองและครอบครัว ขอบคุณความกล้าหาญของฉัน ที่ลงมือทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยทำ และอาจจะเป็นสิ่งที่ฉันกลัวมาก่อน แต่วันนี้ฉันก็ลงมือทำ และมันก็สำเร็จ ฉันเป็นคนเก่งมาก ขอบคุณที่ฉันเป็นคนชัดเจนในเป้าหมาย ขอบคุณวิสัยทัศน์ของตัวเองที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ฉันเห็นตัวเองเป็นคนสำคัญคนแรกอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายเงินให้ตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายความสุขให้ตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่มีรอยยิ้มที่งดงามในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่สนุกสนานร่าเริงในวันนี้ ขอบคุณที่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขและมีความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้เป็นคนประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ขอบคุณพ่อและแม่ ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นที่รักและเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดี ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินในวันนี้ ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทำให้ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่ ขอบคุณเครื่องสำอางที่ฉันได้ใช้ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้ทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้และทำให้ชีวิตของฉันได้รับความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ โคมไฟ โต๊ะ เก้าอี้ พัดลม แอร์ รถยนต์ และทุกสิ่งรอบกายฉัน ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณหนังสือที่ทำให้ฉันเปิดโลกแห่งการเรียนรู้และพัฒนาสมองของฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เพราะทุกสรรพสิ่งคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ ที่สนับสนุนฉันให้มีความมั่งคั่ง ร่ำรวย ในวันนี้และทุกๆวันตลอดไป ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวฉัน ทำให้ฉันทรงพลัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำให้ฉันมีไอเดียสร้างสรรค์ ทำให้ฉันมีร่างกายที่ผ่อนคลาย ทำให้ฉันมีความสุข และทำให้ฉันสำเร็จ มั่นคงในทุกๆวัน ขอบคุณที่สนับสนุนฉัน ฉันรักทุกอย่างที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันขอบคุณที่สนับสนุน ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่เป็นเครื่องผลิตเงินอย่างไร้ขีดจำกัด ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมหาศาล ลูกค้านำเงินล้านมาให้ฉันง่ายๆสบายๆ ขอบคุณเงินล้านที่โอนเข้าบัญชีของฉันง่ายๆสบายๆ รวดเร็วราวปาฏิหาริย์ ขอบคุณตัวเองที่ดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆ ขอบคุณตัวเองที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ คืนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะหลับพักผ่อนอย่างสบาย ให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์และร่างกายของฉันได้ฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเอง เพื่อให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และตื่นนอนขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยความสดชื่นเบิกบาน ผ่อนคลาย พักผ่อนให้สบาย ฝันดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ